ข้อมูลสถานการณ์สุขภาพและภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียน นักเรียนกลุ่มผอม 54 คน ร้อยละ 15.34 นักเรียนกลุ่มอ้วน 38 คน ร้อยละ 10.80 นักเรียนกลุ่มเตี้ย 10 คน ร้อยละ 2.84 นักเรียนที่ไม่บริโภคผักผลไม้เลย 6 คน ร้อยละ 1.70 ซึ่งสาเหตุที่ทำให้นักเรียนมีสุขภาพหรือภาวะโภชนาการไม่ดี ในด้านพฤติกรรม เกิดจากพฤติกรรมและนิสัยส่วนตัวในการกิน ขาดความรู้ทางโภชนาการ การเจ็บป่วยของเด็กทำให้เด็กได้รับสารอาหารเข้าสู่ร่างกายน้อย นักเรียนมีการออกกำลังกายไม่ต่อเนื่อง ไม่เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย มีปัญหาด้านพันธุกรรม ในด้านสิ่งแวดล้อม มีปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ครอบครัวมีฐานะยากจน ทำให้เด็กต้องกินอาหารเท่าที่พ่อแม่หามาได้ การขาดความรู้ที่ถูกต้องของครอบครัวในการเลี้ยงดู และในการจัดหาอาหารให้เด็ก มีความเชื่อบางอย่างที่ห้ามกินอาหารบางชนิด ความเอาใจใส่ในการส่งเสริมป้องกันสุขภาพตามวัย ผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาหรือตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องโภชนาการ จึงทำให้เด็กขาดสารอาหารโดยไม่รู้ตัว จากปัญหาดังกล่าวส่งผลต่อสุขภาพเด็ก ทำให้เด็กมีสติปัญญาต่ำกว่าเกณฑ์ เจ็บป่วยบ่อย เสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรังในอนาคต ทำให้เด็กขาดสมาธิในการเรียนรู้ เด็กขาดภาวะโภชนาการ ส่งผลต่อการประกอบอาชีพในอนาคต อาจไม่มีกำลังแรงกายพอที่จะประกอบอาชีพได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ ในด้านสังคม เด็กขาดความภูมิใจในตนเอง เนื่องจากมีภาวะเตี้ย อ้วน ผอม จนเกินไป มีภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล ไม่มั่นใจในตนเอง ในการทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนบ้าน ponthong ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาจากการบริโภคอาหารและโภชนาการที่ไม่ถูกต้อง จึงมีการดำเนินงานดังนี้ การดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนบ้าน ponthong มีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน และภาคีเครือข่าย เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ แบ่งบทบาทหน้าที่การทำงานของคณะกรรมการ วางแผนการทำงาน โดยการกำหนดกรอบระยะเวลาการดำเนินงานแต่ละกิจกรรมร่วมกัน กำหนดนโยบายและมาตรการส่งเสริมด้านอาหารโภชนาการ และสุขภาพของนักเรียน ประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน สำรวจข้อมูลโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียน โดยคณะครู สภานักเรียน นักเรียนแกนนำ เพื่อมอบหมายหน้าที่ในการสำรวจ รวบรวมข้อมูล ภาวะโภชนาการ พฤติกรรมการบริโภคผักผลไม้ และพฤติกรรมการออกกำลังกายของนักเรียนแต่ละระดับชั้น การจัดอาหารเสริมสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาภาวะโภชนาการผอม และค่อนข้างผอม จำนวน 54 คนเป็นเวลา 10 วัน อาหารเสริมที่จัดให้เป็นสลัดโรล แซนด์วิช ช่วยให้นักเรียนรับประทานผักได้ง่ายขึ้น ซึ่งนักเรียนจะได้รับประทานอาหารเสริมในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน บางคนไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามา นักเรียนก็จะอิ่มท้อง ทำให้มีสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้น เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนทอง มาอบรมให้ความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ กลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการทำงานจำนวน 20 คน และนักเรียนกลุ่มผอม อ้วน เตี้ย จำนวน 102 คน เป็นการอบรมให้แนวคิด องค์ความรู้ เทคนิคการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กิจวัตรประจำวัน พฤติกรรมการกินในแต่ละวัน โภชนาการสำหรับผู้เรียนในวัยเรียน อาหารหลัก 5 หมู่ การกินผักอย่างไรให้ปลอดภัยจากสารเคมี เครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยง ขนมที่ควรได้รับประทาน สาเหตุของฟันผุ เมนูเพื่อสุขภาพ ผู้เข้าร่วมการอบรมมีความรู้เรื่องอาหารโภชนาการ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่จะทำให้อ้วนและเกิดฟันผุ ส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยการจัดกิจกรรมทางกาย เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนทอง มาให้ความรู้เรื่องหลักการออกกำลังกายให้ถูกต้องเหมาะสมกับวัย ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อด้วยท่าโยคะ และฝึกปฏิบัติการออกกำลังกาย ทำให้ผู้รับการอบรม รู้หลักวิธีการปฏิบัติการออกกำลังกาย รู้วิธีการปฏิบัติที่เหมาะสม รู้จักการดูแลสุขภาพของตนเองอย่างเหมาะสมถูกต้อง เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ การป้องกันโรค การใช้ชีวิตที่ถูกต้องไม่ทำลายสุขภาพ โรงเรียนมีการส่งเสริมการออกกำลังกายอยู่อย่างสม่ำเสมอ ในด้านการจัดอาหารและโภชนาการคณะครู ตัวแทนสภานักเรียน แม่ครัว ผู้ปกครอง ได้มีการจัดการประชุม รายการอาหารกลางวันทุกเดือน เน้นการจัดอาหารรสหวาน มัน เค็ม อาหารที่มีรสจัด เพิ่มสัดส่วนผักผลไม้ให้เพียงพอตามหลักโภชนาการ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ บูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เรื่องการกินผักและผลไม้ ผ่านโครงการน้ำปั่นหวานเย็นชื่นใจ โดยนักเรียนจะหาแนวทางวิธีการในการกินผักและผลไม้ให้ง่ายขึ้น โดยการนำมาปั่น และนักเรียนแต่ละกลุ่มได้นำเสนอความรู้และสาระดีๆ ที่ได้ไปศึกษา ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอข่าว ช่วงเวลา ฤดูกาลที่เหมาะสมเกี่ยวกับการปลูกผักผลไม้แต่ละชนิด สรรพคุณของผักและผลไม้ ตัวอย่างเมนูอาหารที่ควรนำผักและผลไม้มาประกอบอาหาร โรงเรียนมีแปลงเกษตร ปลูกผักปลอดสารพิษ ส่งเข้าโครงการอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการปลูกผัก ตลอดจนนำผลผลิตมาประกอบอาหารเพื่อรับประทาน ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ ที่นักเรียนสามารถประกอบเองได้ มีการประกวดภาพถ่าย สุขที่กินผักผลไม้ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการบริโภคผักและผลไม้ของนักเรียน โรงเรียนบ้าน ponthong ขอขอบพระคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเป็นอย่างสูง ที่สนับสนุนงบประมาณ โครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนบ้าน ponthong